จะเป็นยังไงถ้าผมเนี่ยต้องมาเล่นเซต perk ที่คนจีนชอบเล่นกันเหลือเกิน ปกติเนี่ยน้องๆก็จะเห็นผมอัพคลิป killer ในช่องประจำใช่ไหมและมันจะมีอยู่เซต perk เซตหนึ่งที่แบบคือผมไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์จีนคนไหนนะฮะทำคลิปนะผมรู้สึกว่าโอ้โหมีคนเอาไปใช้กันเยอะมากครับคนจีนคือเล่นเซต perk นี้แทบจะทุกคนเลยคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็คือเซต perk นี้ครับผมนี่ครับคือบิดเบือนเนี่ยบางคนก็ไม่เอาไปนะแต่ส่วนตัวผมว่าเอาไปน่าจะดีกว่าแล้วก็ perk ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนจีนนี่ครับดูแลตัวเองหรือว่า self care นะครับคือไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนใน map เนี่ยเราสามารถ heal ตัวเองได้นะครับแล้วเอาไป combo กับ perk นี้ครับความรู้ทางพฤกษศาสตร์นะฮะสมุนไพรนั่นเองนะครับก็ปกติเนี่ยไอ้ perk นี้เนี่ยมันจะ heal ตัวเองช้าอยู่แล้วนะครับ self care เราก็เอาไป combo กับ perk สมุนไพรนะมันทำให้ความเร็วในการ heal ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดเราเอาพยาบาลไปด้วยนะมันจะทำให้ item พยาบาลของเราเนี่ยใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นอีกนะครับและ perk นี้ครับ perk นี้จะเป็น perk จุกสำหรับเซต perk นี้เลยนั่นก็คือศิลปะการแสดงนะครับก็คือเราสามารถจะกด E ตรงไหนก็ได้นะอารมณ์เหมือนกดตายยากแต่ว่าแต่ว่าตัวเราต้องไม่เจ็บนะครับถ้าเกิดตัวเราเจ็บอยู่เราจะไม่สามารถใช้ perk นี้ได้เราต้องห้ามเจ็บนะครับผมหลังจากที่เรากด E ปุ๊บเนี่ยตัวเรานะครับมันจะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง วินาทีนะครับจากนั้นนะครับมันจะสุ่มนะพอมันเลยสองวินาทีไปมันจะสุ่มสี่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แรกก็คือเราดวงแย่หน่อยก็คือทำให้ตัวเราเนี่ยติดสถานะปอดกำบังก็คือโดนตีทีเดียวล้ม สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดวงดีขึ้นมาหน่อยนะครับสถานะที่สองคือเราจะได้รับสถานะวิ่งไวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอีกสองวิรวมกับตอนกดครั้งแรกอีกสองวิเป็นสี่วินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอารมณ์เหมือนมี sprint เลยอ่ะวิ่งยาววิ่งฉี่กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สามนะฮะก็คือดวงแย่มาหน่อยก็คือตัวเราจะกรี๊ดขึ้นมาแบบดังลั่นเลยแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สถานะที่สี่นะครับที่เราจะสุ่มได้นั่นก็คือเราจะสุ่มได้รับ item หายากนะครับระดับเขียวขึ้นไปมั้งถ้าผมจำไม่ผิดระดับเขียวระดับม่วงอ่ะแล้วก็เราจะได้ add-on ข้างใน item ด้วยนั่นเองนะครับบางครั้งเราอาจจะได้พยาบาลนะพยาบาลเขียวอาจจะมีเข็มแดงหรืออาจจะมีขวดม่วงในนั้นแล้วแต่ดวงใครดวงมันเลยนะฮะก็ perk นี้เนี่ยเป็น perk ที่เห็นคนจีนใช้บ่อยๆนะผมก็เลยอยากจะหยิบมาใช้ดูว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ item ที่ผมจะเอาไปก็คือผมจะเอาไฟฉายแล้วก็ add-on ไปนะแค่นั้นเองนะไปดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ใช้ไหมจะได้เรื่องไหมเซตเนี่ยจะเป็นยังไงไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go สักการะสถานแห่งโทสะด่านของตระกูลยามาโอกะนะครับผมด่านนี้ด่านของโอนิกับน้องลินนั่นเองโอ้โหเจอตัวอ้วก เจอตัวอ้วกนี่คือมัน anti perk เราเลยเนี่ย anti เซต perk เราเลยครับ เหมือน killer จะอยู่ฝั่งบ้านใหญ่ปะเมื่อกี้มันเห็นแวบๆโอ้โหมีแต่เครื่องหมดกำลังด้วย คือโอ้โหมัน คือตัวละครก็ชนะทางเราแถม perk ก็ชนะทางเราอีกอะเวอร์จัด โอเคเราเดินไปก่อนนะ แล้วมีคนมาบูนแล้วเราก็ฉีกไปเลย ฉีกไปเลย ตอนนี้มันน่าจะไปบูนยับยับแล้ว ไม่ใช่แล้วแต่มันจะน่าจะไปอ้วกยับยับแล้ว แล้ว killer พังบูนไปก่อนครับ ไม่ต้องใช้ครับ Killer น่าจะกำลังไล่ไปอ้วกใส่เครื่องอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเซต perk เราพยายามอย่าไปเจ็บเลยครับ อย่าไปเจ็บเลยอย่าไปโดนอ้วกเลยแต่ด่านมันแคบอะด่านนี้ปรับมา เอาจริงก็แอบเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งมาเช็คก่อนว่ามันอาจจะมีเครื่องที่ หลงเหลือรอดจากการโดนอ้วกใส่เครื่องนี้โดนครับ อาจจะอยู่แถวๆฝั่งนู้นน่ะน่าจะไม่โดนอ้วกครับ แต่ต้องวิ่งไปหาก่อน ไม่มีธานานะ เดี๋ยวนะทำไม killer มันวิ่งมาทางนี้เหมือน killer มันก็ไม่ได้ไล่ใครนะครับเหมือน พยายามไปอ้วกใส่เครื่องไว้ก่อน เนี่ยมันพยายามเหมือนไปอ้วกแบบให้ทั่วๆไว้ก่อนอะ โอเค ทำตัวให้มีประโยชน์ครับมีประโยชน์ตรงไหนล่ะไร้ประโยชน์เลยตอนเนี้ยสับขาไว้ก่อน สับขาแล้วได้สถานะ buff วิ่งไวครับ ผมยังไม่อยากเจ็บฟรีนะตอนเนี้ย โอเค ปล่อยให้เพื่อนมันเล่นไปก่อนแล้วกันนะมีคนไปบูนซ้ำตรงนู้น ผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยว timing ตรงนู้นเนี่ยเครื่องน่าจะหายติดอ้วกละ timing มันน่าจะใกล้หายติดอ้วกละ เครื่องตรงนี้ คือตอนแรกเราจะเป็นตัวฟรีไปก่อนครับ โอเคตรงนี้หายติดอ้วกแล้วครับปั่นได้คนเดียว เราต้องพยายามอย่าติดอ้วกเลยไม่งั้นคือเล่นยากมาก perk เซตนี้ คือมันแบบ anti เราแทบจะทุก perk เลยอะยกเว้นบิดเบือนครับอย่างเดียวที่น่าจะพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้เอโรดี้ไปปั่นละ ไม่ใช่เอโรดี้จุกอยู่ แล้วก็เซเบิลวอร์ดคนที่สามปั่นฟรีครับ เราก็ปั่นฟรีไป เราปั่นแบบไม่ติดอ้วกนะ พยายามเอาเครื่องที่ safe safe ไว้ก่อน เอาให้ตัวเองเล่นง่ายไว้ก่อนนะ อืม ผมลืมบอกเลยว่าถ้าเกิด killer มันมีแต่เครื่องหมดกำลังอะ เราพยายามอย่าไปสับขาเล่นอย่าทำให้ตัวเองหมดกำลังเล่น ไม่งั้นคือ perk มันจะมีรีเห็นไหม พอ perk มันรีอยู่อะแล้วเราแบบเราไปแตะเครื่องเห็นไหม perk มันจะหยุดทำงานทันทีครับ มันจะไม่รีหมดกำลังต่อมีคนช่วยละ ผมไปสับขาเล่นไปแล้วไงรอบหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เราถือว่าเราพลาดนะเราจะได้ไม่สับขาเล่นต่อครั้งต่อไป ดูดิเห็นไหมคือมันรีอยู่แล้วมันหยุดอ่ะมันหยุดตรงที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเล่นยากครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เหมือนไล่ไล่เพื่อนเรามาใกล้ๆตรงนี้ ไล่เราเปล่า คือเราไม่มี perk หนีนะอืมเราต้องพยายามแบบ ลึกลักลึกลักไว้ก่อนพยายามเลิกลักไว้ก่อน แล้วก็ผมจำได้ว่าเหมือนเพื่อนปั่นไว้ตรงนู้น แต่เอาจริงป่ะไอ้ perk boon ก็ค่อนข้างแพ้ทางฆาตกรตัวนี้อยู่พอสมควรนะครับ เพื่อนน่าจะล้มละ เอาหน่อยเพื่อนขอเครื่องนี้ก่อนพับ safe เฮ้ย killer มันก็แอบกลัวไม้นิดหนึ่งนะเนี่ย มันกลายเป็นว่าเพื่อนจุกนานมากครับ สวยมันปั่นสองคนตรงนู้นแล้วเสร็จไปเครื่องหนึ่งเครื่องเครื่องของเราก็น่าจะเสร็จนะครับ แต่ดีตรงที่ killer มันไม่มีทานาเนี่ยแหละถ้ามีทานาเราจะเล่นยากกว่าเดิมแบบมหาศาลงานสร้างมากๆโอเคสวย ผมปั่นเสร็จก่อนนะ ไม่รู้ killer มันจะมีแขวนเครื่องระเบิดหรือเปล่าแต่ถ้ามีก็คือ killer เสียฟรีละ น่าจะขึ้นข้างบนครับน่าจะขึ้นไปเช็คข้างบนปะ โอเคตอนนี้ สถานะหมดกำลังเรา reset แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูเครื่องแถวนี้เครื่องแถวนี้ก็ ปั่นได้ครับชิล งั้นผมปั่นเครื่องนี้เลย มีคนไปช่วยละฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปนะเราปั่นอย่างเดียว ทำหน้าที่นักปั่นนักปั่นไฟในตำนานให้ดีที่สุด เมื่อกี้เราปั่นฝั่งถ้าเกิดตรงนู้นเป็นซ้ายล่างนะบ้านเล็กอะ่ะเราปั่นขวาล่างแล้วตอนนี้เรากำลังปั่นขวาบนอยู่นะครับ แล้วไอ้สองคนสองคนข้างล่างก็กำลังปั่นกันอยู่สองคนคือจริงๆอ่ะเซตเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าวิธีการเล่นมันอาจจะต้องแบบมันอาจจะเห็นแก่ตัวนิดนึงอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องแบบไปเสนอหน้าออกไปจุกนะเราพยายามปั่นไฟให้เร็วที่สุดก็พอนะ ตอนนี้เหมือน killer มันไม่ได้ไล่ใครนะ ใช่ปะ เหมือนไม่ได้ไล่ใครครับเราก็ปั่นไฟฟรีไปก่อน อย่าไปเจ็บฟรีก็พอครับไม่งั้นคือเราฮิวตัวเองก็ไม่ได้เราใช้ perk กับกรอกก็ไม่ได้ ไม่ใช่กับกรอกเลยมันศิลปะการแสดง บางทีก็ชอบเข้าใจผิดนะ นี่ killer มันแตะเครื่องหมดกำลัง perk มันแบบโหดมากเลยนะ killer มาปะ ทึบเครื่องออร่าไหม ไม่ออร่าครับเดินเช็คครับผม เดินเช็คครับแล้วเราสับขาไงเราสับขาไงแล้วเราฉีกไงเราฉีกโซนเหมือนโยนเกมอย่าอ้วกใส่ฉัน อย่าอ้วกใส่ฉันนะคุณเธอพับเลยพับเลย มาอ้วกใส่แต่ว่าเราจะไม่เจ็บนะเราจะเดินก่อน โอเคเครื่องนี้ได้เยอะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วเราล้างอ้วกเครื่องนี้เลยครับ เพราะว่าเราพยายามล้างตรงที่เราปั่นไฟเสร็จไปแล้วนะฮะถ้าเกิดเราไปล้างตรงที่ killer มันยังไม่แบบปั่นไฟยังไม่เสร็จอะแล้ว killer มันมาเช็คใช่ไหมมันจะเก็บอ้วกพอมันเก็บอ้วกปุ๊บเราจะว้าวุ่นเลยครับ เราก็ปั่นเครื่องนี้ไม่ได้เลย พยายามปั่นในพยายามล้างในแถวแถวเครื่องที่เสร็จไปแล้วอะเป็นทำเลที่ดีที่สุด รอบไม้นี้ก็เล็กเกินนะพยายามอย่าไปวนเลยไอ้ตรงรอบไม้ตรงเนี้ย หินเล็กๆเนี้ย โอเคทีนี้เครื่องสุดท้ายครับ killer มันติดโซนเกินไปนะถ้าเกิดเขาไม่ติดโซนเกินไปเนี่ยผมว่าปั่น มันเสร็จตั้งนานละ นี่ครับ เฮ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าพยายามไปล้างตรงประตูครับ แต่ตอนนี้ไม่ทันละผมล้างไปละจริงๆเราหยุดล้างได้ครับ โอเค ไม่ควรล้างตรงประตูเท่าไหร่อ่ะ killer มาละ น่าจะไปเก็บอ้วกแน่นอน for sure นะครับฟังเสียง กึ้ง เอ้ายังไม่เก็บแบบอ้วกแล้วผมดึงเลย โอเค เราดึงคนที่ติดเชื้อเนี่ยเราก็จะติดเชื้อเหมือนกันนะครับ เอาตัวมาดุนทำไม ประตูเปิดได้ยังประตูตรงนี้เปิดเรียบร้อยแล้วครับ จะออกก็ได้จะใครก็รอด ออกให้รู้จักสไตล์คนจีน นี่ไงแล้วผมออกเลยไม่สนใจการที่เราแบบเนี่ย การที่เราแบบออกเลยอ่ะมันทำให้ killer เซ็งนะแบบโอ้โห กูสาแขวนอ่ะตอนท้ายเกมอ่ะกูจะล่อให้มาช่วยอ่ะแล้วมึงออกเลยอย่างเงี้ยหงุดหงิดนะ killer บางทีหงุดหงิดนะแบบหงุดหงิดแล้วเท่ากับว่าตานี้กูไม่ได้เก็บสี่ละอย่างมากก็เก็บสามเผลอๆก็อาจจะเก็บได้แค่คนเดียวเนี่ย killer มันจะลองละ อ่ะคือประมาณนี้ครับเซต perk นี้แต่ว่าคือมันเจอตัวที่ anti อย่าง The Plague อ่ะมันก็เล่นยากนะเดี๋ยวผมไปกดต่อดีกว่านะเผื่อจะเจอ killer ที่แบบเราแบบรับมือด้วยง่ายๆได้นะฮะโอเคไปดูกันต่อครับ โอ้โหปฐมมิชวิช โอ้โหแล้วด่านนี้อย่างแย่เลย มา แล้วผมจะลองวิ่งเสนอหน้าไปลองจุกดูซิ มา แล้วด่านคือแบบ รังแกทำร้ายทำร้ายกันมากเลยครับ ยังไม่รู้นะว่า killer ตัวอะไร เอ่อ แต่เสียงมันเดินไหนปะเนี่ย เอ๊ มาพังประตูตรงนี้แล้ววิ่งไปแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่ไฟไม่ปั่นไง ไอเราก็ห้าวซะด้วย อืมมีรอบให้เล่นเยอะขึ้นแต่ว่า น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เขาวิ่งมาเสิร์ฟเอ้ยเพื่อน ตัวอะไรวะ ขอดูหน่อย เดี๋ยว ไม่ได้ตามลงมาหรอกเหรอ แล้วเพื่อนเราวิ่งไปไหนละ วิ่งมาฮิวเพื่อนสักหน่อยอะ เอ้า เพื่อนเราไปไหนแล้วก็บอฮู้คือกัน เอ่อ killer มันทำไมมันดูมันไม่ได้ไล่ใครสักทีวะ แล้วผมขอเช็คดูก่อนนะ งั้นเราปั่นเลยแล้วกัน ไม่มีแต่เครื่องหมดกำลังครับ ปั่นไฟชิวๆตามตาม feel ไปเลย โอนี้เหรอ เออว่ะ ถ้าเป็นโอนี้เนี่ยผมว่าหวานหมูนะดันน่ะ เอ้ย เอ๊ น่าจะมีโอ้ยอ่าโอเค น่าจะมีกระทืบเครื่องออร่านะเพราะว่าเมื่อกี้ออร่ามันบิดเบือนผมเด้งดึงๆไปเลยครับ ถ้าเกิดเราเจอโอนี้อย่างที่ผมเคยบอกเราจริงๆเราไม่ต้องรีบเลยครับ เราไม่ต้องรีบเลยครับ ตอนนี้เหมือนจะไล่ลาล่าคลอฟครับ เราปั่น เราปั่นไปเพลินๆสับขาไปก่อน เหมือนจะเราจะได้ item มาเนี่ย วาง item ก่อน item นี้ไม่ดีแล้ว item ที่เราสับขาไว้มันจะตกตรงที่เราได้ item เมื่อกี้นะ โอเคน่าจะไล่เพื่อนอยู่ข้างล่างครับ ถ้าอย่างนั้นเราปั่นฟรีไปก่อน คือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชัวร์เราลุกไปเลยครับ เราอย่าไปแบบเราอย่าไปกักอะ โอเค ulti หมดแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนน่าจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ เพื่อนวิ่งขึ้นมาปุ๊บเราก็เดิน น่าจะขึ้นมาตามเพื่อนปะ คือหัวใจแม่งเด้งแรงมากอ่ะ บิดเบือนเราเด้งอีกแล้ว อาจจะเปิดตู้ออร่าไม่ก็กระทืบเครื่องออร่านะฮะ ทีนี้เราจะได้ปั่นฟรีครับ เล่นเนียนๆไปเลยเราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า ถึงมันจะได้เปิด ulti ก็จริงมันได้เลือดก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้แขวนใครเลยครับ killer เราเล่นแบบ safe safe ไปเลย แล้วด่านนี้มันแคบครับบิดเบือนเราก็ น่าจะเด้งตลอดอะถ้าเกิดมันทำอะไรเพื่ออ่านออร่าเราได้ ปั่นไฟไปชิวๆตาม feel อย่าลืมว่าเกมชนะที่การปั่นไฟครับเราจะเนียนก็เนียนได้แต่ว่าอย่าลืมปั่นไฟให้เพื่อนด้วยครับ บางทีเพื่อนอาจจะจุกฟรีได้ถ้าเกิดเราแบบมัวแต่ มัวแต่แอบอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมปั่นไฟด้วยนะฮะ พยายามเช็คหน้าเช็คหลังเผื่อ killer อาจจะมี Tinkerer surprise motherfucker มาหาเรา ข้างหน้าเหมือนจะมีอีกเครื่องปะ เนี่ยเห็นไหมคือด่านเนี่ยมันเดินนิดเดียวมันก็ บิดเบือนมันก็มันก็กลับมาอันนี้ของมันแล้วเก็บ stack ของมันละ แต่เราไม่เจอ killer เลยว่ะ พยายามจะวิ่งไปหานะว่ามันอยู่ตรงไหนแต่แบบหาตัวไม่เจอเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสนอหน้าปั่นไฟอย่างเดียวครับ ปั่นไฟชิวๆตาม feel อ่าเอาแล้วไง เอาแล้วไงเพื่อนล้มตรงนู้นด้วยครับ เป็นเรื่องแล้วทีนี้ อาจจะบาร์บีคิวหรือเปล่าเดี๋ยวรอเขาแขวนนะฮะ แล้วดูที่บิดเบือนครับว่าจะเด้งไหมตอนนี้เรามีสอง stack แขวนปุ๊บ บาร์บีคิวไม่เด้งครับ บาร์บีคิวไม่เด้งนั่นแปลว่าเขาไม่มี แต่ถ้าเกิดบิดเบือน อ่าแปลงร่างเป็นมังกรทะยานฟ้ายักษ์สาทลายโลกาแล้วหนึ่ง เราปั่นไปก่อนครับชิวๆตาม feel อยู่บราซิล เหมือนจะไล่น้องหัวม่วงไปแล้วอ่ะ มันชื่ออะไรวะน่ะน้องหัวม่วง บางทีก็ลืมชื่อครับตัวละครในเกมเยอะเกิน ไม่จำเป็นไม่ต้องรีบไปช่วยก็ได้ครับ ตราบใดที่เรายังปั่นฟรีอยู่ โอเค เดี๋ยวลาล่าคอฟน่าจะไปช่วยนะเพราะว่าเขาน่าจะเห็นอยู่ว่าสัญลักษณ์เรากำลังปั่นไฟนะลาล่าคอฟเคสวยเป็นงานนะครับ ตี้นี้เป็นตี้คนจีนที่เป็นงาน อืม เหลือสามเครื่องคือต้องมีคนหนึ่งที่ปั่นอ่ะ ไม่งั้นก็คือไม่เสร็จสักเครื่องแน่ ปล่อยมืออ่ามีแขวนเครื่องระเบิดเสาขาวนั่นเองนะครับการที่เราไม่ปล่อยมือมันจะทำให้เครื่องระเบิดคามือเราครับเราเราจะปั่นไม่ได้แป๊บหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราปล่อยมือเราจะปั่นให้ความคืบหน้ามันขึ้นต่อได้เลยนะ โอเคทีนี้เราก็ปั่นต่อชิวๆตาม feel ไปก่อน ไม่รู้ว่า killer จะมาไหม ห้องดนตรี ปั่นฟรี สวยแล้ว killer มาครับเราลงทางลัดไปเลยครับ มาเปล่า นั่นแน่ลงไปดักเราอะดีหนุ่ม ลองไปดักเราทำไมล่ะจ๊ะ แล้วผมมาเล่นตรงนี้ครับผม เฮ้ยสับขา สับขาหลอกให้ชอกช้ำ สับขาหลอกให้ชอกช้ำ ยัดไม้เปล่ายัดไม้ได้นะถ้ามันจำเป็นนะไอ้หนุ่ม ยัดไม้ได้นะถ้ามันจำเป็นบอดไปก่อนหนึ่งเทือ บอดไปก่อน นะจ๊ะเบบี โอ้แต่ลายนี้เล่นยากอยู่นะน้องๆลายเนี่ย เฮ้ยแน่เสียยึกเสียยึกเสียยึกผมไปก่อนหนึ่งเทือแล้วผมพับเลยครับโอ้โหโดนได้ยังไงก่อนอุนเธอ มีดยาวแปดเมตรเคิง เรียบร้อย killer ไม่ไล่ถ้า killer ไม่ไล่ก็นี่ไง ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์ เออ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมโดนดึงหลังอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเพื่อนทำอย่างนั้นนะ ตรงนี้เราใช้ไปสองแผ่นนะเอาจริงๆป่ะผมว่าผมเล่นนานอยู่นะ ผมว่าผมเล่นนานอยู่นะแต่เพื่อนทำไมมันไปปล่อย killer ดึงหลังอะมันไปทำอะไรอย่างนั้นนะเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าเฮ็ดจังสั้นโอเคเมื่อกี้เสียง killer ร้องน่าจะโดน stun เขาเรียกว่าอะไรอะวางระเบิดที่เครื่องปั่นไฟนะแล้วก็โดนตุ้มใส่ มันไม่อยากแจกเลือดเหรอ เอาปั่นเรื่องแล้วครับผมเห็นผมมะเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นไหมผมวิ่งฉีกออกมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันวิ่งมาทุบเราครับ บิดเบือนเรายังไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บิดเบือนสิ อ่าหัวใจเรายังไม่เด้ง นี่ผมวิ่งมาช่วยเพื่อนเองครับเพราะว่าลาล่าคอฟมันปั่นอยู่เห็นไหมครับเราต้องดูสัญลักษณ์ที่เพื่อนด้วยนะ อ่าแล้วผม ดึงเลย ไม่รู้ว่าปั่นแล้วเครื่องระเบิดด้วยไหมเอ้ยไม่ใช่สิไม่รู้ว่าแขวนแล้วเครื่องระเบิดด้วยไหม โอ้ โอ้โหไม่ค่อยดีครับ killer น่าจะขึ้นมาเช็คตรงนี้ครับ อ่าเครื่องยังระเบิดอยู่ killer มันไปละ ถ้า killer ไปปุ๊บเราก็เคลมเครื่องนี้ต่อนะครับเพราะมันใกล้เสร็จแล้ว เราไม่อยากทิ้งเครื่องเนี่ย มาปะ เหมือนมา ไม่เหมือนมาเลยสับขาเลย โหติดสถานะโนวัน เหมือน killer เขาหาเราอยู่ครับตอนนี้ แล้วเราก็เนียนไง ทำเนียนทำเซียนเหมือนเรียนมา อันแน่เข้ามาเช็คด้วยเอาละเป็นเรื่องแล้วทีนี้ มีคนได้ ulti killer ได้ ulti ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ เครื่องสุดท้ายแล้ว น่าจะอยู่บนหัวครับจริงๆไม่อยู่มันไม่มันไม่ไปไหนไกลหรอก น่าจะห่วงเครื่องข้างบนครับแต่ว่าการที่เขาอยู่ใกล้ๆก็ดีครับ เพราะว่าบิดเบือนเราก็จะทำงานเรื่อยๆอย่างนี้เก็บมาสาม stack เหมือนเดิมแล้วครับผม โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะเครื่องมันเกิดตรงบันไดตรงนี้เลยเหรอวินานๆทีผมจะเห็นนะเนี่ย เครื่องมาเกิดตรงบันไดตรงนี้ อยู่ไหนมา killer นี่อยู่ตรงนี้ครับ เราไปเลยดีกว่า กระทืบออร่า นี่ไงบิดเบือนเราเด้งดึงๆเราจะวิ่งไปเราจะไม่ทิ้งรอยเท้าครับ โอเคเพื่อนไปปั่นเครื่องนู้นละไปตั้งเครื่องใหม่ละ ไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ค่อยดีละ เพราะว่ามันมี ulti นะเมื่อกี้เรามองในมือมันปะเห็นมันมี ulti อยู่ แต่เพื่อนน่าจะไปปั่นสองตอนนี้ เขาน่าจะไปแล้วครับเดี๋ยวเรามารอปั่นเครื่องนี้ คือมันต้องให้ killer เขาเล่นยากที่สุดอะ killer ไปแล้วก็ปั่นเครื่องนี้ต่อครับ เครื่องนี้กับเครื่องนู้นเหมือนจะโซนนะครับเหมือนเครื่องปั่นไฟมันจะอยู่แบบเขาเรียกว่าแถวเดียวกันอะ ตรงเครื่องนู้นแล้วก็ตรงห้องเคมีไม่ใช่ตรงห้องเคมีดิเออห้องเคมี ห้องเคมีแล้วก็ตรงบันไดตรงนี้ครับเฮ้ยแต่ ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะเครื่องเครื่องปั่นไฟมาอยู่ตรงบันไดตรงเนี้ย ปกติมันจะอยู่แบบแถวทางเดินห้องโถงข้างนอกอะ แล้วเรียบร้อยคนนั้นโดนครับ แต่คนนั้นยังไม่โดนแขวนนะโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคอยู่เลยดีเลยชิวๆถ้าเกิดไปไล่สองนิโคลัสกับไอ้น้องหัวม่วงเนี่ยผมว่ารูปเกมอาจจะไม่ดีครับแต่ว่าพอไปโดนไอ้คนนั้นน่ะดีเลยครับเพราะว่าเขายังไม่โดนแขวนถ้าเกิดมีแขวนเครื่องระเบิดมันจะไประเบิดเครื่องนู้นครับเครื่องเราจะได้ปั่นฟรีนะโอเคผมว่ารูปเกมมาดีแล้วตอนนี้ยังไงน่าจะรอดสี่ for sure แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ เฮ้ยเนี่ยแหละ ผมว่ามันจะเปลี่ยนตรงนี้แหละเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยตรงนี้แหละ แล้วเราสับขาเลยครับผมแค่นั้น เมื่อสับขาก็ต้องสับ โอเคไม่ค่อยดีละ ไม่ค่อยดีแล้วน้องๆ วาง item ก่อนเดี๋ยวเราจะไปหยิบไฟฉายของเราเมื่อกี้ที่ทำตกไว้ ตรงไหนวะ ที่เราสับขาเสร็จ แล้วแปลงร่างต่อเลยครับ killer แปลงร่างเป็นยักษ์สาที่ชอบกินปลากระป๋องเป็นยองใหญ่ เอาแล้วเจอน้องหัวม่วงอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับ ถ้าไม่ไม่ดีก็ต้องรีบปั่นแค่นั้นเอง ไม่ดีก็แค่รีบปั่น อย่าทำให้รูปเกมต้องเสีย อย่าให้โมโมเมนตัมต้องเสีย โอเคสวยมา โหแต่คนนั้น phase สุดท้ายแล้วด้วยครับโอเค killer อุ้มอย่างนี้ยังไงก็เสร็จทันแน่นอนครับ อย่างนี้รูปเกมเราน่าจะรอดนะผมคิดว่าผมมารอดแน่นอนครับ เครื่องนี้เสร็จแน่นอน for sure แต่ผมไม่รู้ว่า killer มันอยู่ตรงไหนอะ นี่ผมรอเปิดประตูนี้อะ killer ไปไหนแล้ววะ ผมว่าคิวโอเค killer ไปเช็คฝั่งนู้นละ ฉะนั้นเราเปิดฟรีครับประตูนี้ และไม่ค่อยดีละ อย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วน้องๆเดี๋ยวนะเพื่อนเปิดเลยเหรอ เร็วไป ออกสอง โอเค เหมือนเดิมครับเล่นเจอโอนิไม่ต้องรีบ รอ ulti หมดก่อนได้ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบเลยมันเพิ่งเปิดไปใช่ไหมรอมันรอมันพุ่งไปพุ่งมาก่อน รอได้ครับรอมันพุ่งไปพุ่งมาก่อนได้ ทีนี้ killer มันจะว้าวุ่นครับคนที่ว้าวุ่นคือ killer ไม่ใช่เรา โอเคเราวิ่งตามลายมันไปเลย เดี๋ยวน่าจะหมดเร็วๆเนี่ย แล้วสับขาไปเลยครับผม นี่สับขาไปเลยครับได้ buff วิ่งไวเพิ่มขึ้นอีก แล้วเนียนก่อน รอ ulti มันหมดได้ชิวๆหมดเรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยเจอโอนี้ชิวๆไม่ต้องรีบ เซต perk คนจีนอยากได้ซีนใน Dead by นี่กระโดดเรียกด้วยตามสไตล์แบบ toxic player ไปครับ ชิวๆไม่โดนแขวนสักครั้งเซต perk นี้ บิดเบือนใครบอกว่าไม่ดีครับตอนเนี้ยบิดเบือนมันยังดีอยู่ครับรีบใช้นะก่อนที่จะโดน nerf patch หน้า patch หน้าก็คือเหมือนจะเก็บ stack เรื่อยๆเหมือน patch นี้ไม่ได้แล้วนะคือหมดแล้วหมดเลยไหม patch หน้าเฮ้ยแมงมุมด้วยเหรอโอ้โห โอนี้เอาแมงมุมมาเนี่ยนะนี่ไงกระทืบออร่าจริงๆด้วยครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีเปิดตู้ออร่าแต่ไม่มีนะเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆชอบหรือเปล่าครับเซต perk คนจีนผมว่าเอามาใช้เนี่ยเอามาเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้ดีมากนะเอาไปใช้ตายยากมองไม้แทงหลังหรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่ายังโอเคกว่านะครับผมคือจริงๆถ้าเกิดเราจะ heal อ่ะไม่จำเป็นต้องเอา self-care มาก็ได้นะในความคิดผมอ่ะถ้าจะ heal ตัวเองก็เอาพยาบาลมาเลยเนี่ยเอาเข็มมาอย่างนี้ก็ได้ครับเอามาแบบเนี้ยเราใช้พยาบาลก่อนพอใช้ไปครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเหลือติ่งนิดนึงแล้วก็ใช้เข็มต่อมันก็ฮิวได้สองครั้งเหมือนกันเนาะโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ